สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ เมื่อวานนะครับพี่ๆเมื่อวาน หวยลาวสตาร์ผมให้ 9 กับ 5 ผลที่ออก 09361 เนาะเน้น 92 ก็มา 93 นะครับ 5 ไม่มา ใครเอา 9 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 93 นะครับ ลาวสตาร์ VIP ให้8กับ 9 ผลที่ออก 29735 8 ไม่มาใครเอา 9 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 97 นะครับ เน้น 87 เนาะเข้ามา 97 ส่วนท่านใดนะครับที่ติดตามนะครับที่ผมบอกว่า ท่านใดที่ชื่นชอบในรอบ VIP เนาะให้ดูผล 2 ตัวบนล่างลาวสตาร์นะครับแล้วเลือกตัวใดตัวหนึ่งเนาะไปวิ่งรูดในรอบนี้นะครับ 3 มา 9 มานะครับถือว่ามา 2 ตัวเลยนะครับสลับแนวทาง รอบ VIP เนาะก็ท่านใดชื่นชอบนะครับก็ลองวิเคราะห์รับฟังดูนะครับ ส่วนแนวทางนะครับวันที่ 11 นะครับเนาะศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม 2568 นะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามเนาะก็ขอให้พี่ๆนะครับทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับ ผมให้ไปที่เลข 2 กับเลข 8 รูดที่ 8 นะครับ รูดที่ 8 81 86 89 21 26 29 นะครับ 3 ตัว 286 นะครับอันนี้หวยลาวสตาร์นะครับ ส่วนในลาวสตาร์ VIP นะครับผมให้ไปที่เลข 6 กับเลข 2 รูดไปที่เลข 2 นะครับ 25 27 29 65 67 69 นะครับ 3 ตัว 6 2 9 นะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ในรอบ VIP นะครับเนาะท่านใดที่มารับชมในวันนี้ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ